ดากหรืออะไร
ผมดูวิวฮะ
ตัวอะไรไม่เห็นอะไร
เห็นมกเดิงฮะผมดูมกเดิงฮะ
ตาดีเนาะ
แน่นอนนะผมเป็นแมวผมกินปลาตาดีฮะ
ทำไมถึงตาดีครับ
ไม่เคยเห็นแมวใส่แว่นไหมฮะ
เอ้ย
เอ้าจบเลยไปไม่เป็นเลยฮะ
<laughs> คนเอาแว่นไปใส่ให้แมวไง โอ้ยแม่มองยังไม่เห็นเลยมดแมงอะไรนั่นนี้
นะฮะผมยูวิวฮะ
กลางวันก็ไม่ดูเนาะ
เฮ้ยใครมาฮะ สวัสดีฮะบังเฮียนินฮะมีอะไรมาส่งฮะ
<laughs> ไงแค่นั้นอะแก๊ปก้าไอ้ ไลแมนสั่งอะไรไปแล้ว
ผมสั่งข้าวเย็นไปฮะนี่ไม่อะไรมี่
ไม่กินข้าวกินปลากันเลยตั้งแต่มาอยู่เนี่ยสะโอดสะองกันหมดเลยเนี่ย
ยังปื้มมาความใจแม่ไม่มีบ้าน
<laughs>
ก็หนูนอนโซฟานะมุ้ย
ได้นอนเถอะ
แต่งตัวอยู่บนโซฟานะมุ้ย
อะไรที่มันความสุขของลูกเต็มที่เลยลูก
เต็มที่กินเต็มสู้หมู
แล้วก็ดูไอ้ที่หนูออกมาด้วยว่าแม่ทำอะไรกับมุ้งลวดไว้มั่ง
เขาเรียกว่ายังกังแมวออกฮะ
<laughs> บ้านไม่สวยก็ตรงนี้แหละ
ประหยัดฮะช่วงนี้ฮะ
ครับดูอะไรมด
ยังอยู่แมงเม่า
โอ้ตาย อีโบไม่เห็นดูอะไรกับเขา
หนูไม่ดูเลยหนูดูแลตัวเองด้วยหนูโตแล้วเป็นสาวแล้วตัวน้องเป็นสาวลูกเราอ้ออ้ออุ่นหน้ากระโปงกระปะโต๊ะปะต่อยเลย
<laughs> กูเบื่อพวกมึงว่ะ
ปืนทำไมอ่ะ
กูจะนอนไหนดีเนี่ยวันเนี้ย
นอนไหนก็นอนนะ
เมื่อคืนกระโดดข้ามหัวไปข้ามหัวมา ยี่วันแรกกูตื่นตลอดเลยเนี่ย วันที่สอง
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นพวกมึงนี่แหละวิ่งกันสนั่นหมดอะ สนั่นกระจรประสาทหมดอะพวกมึงเอาใครวะ พาดพิงถึงเขาเหนื่อยเหนื่อยค่ำมากูอยากจะนอนก็นอน
นะฮะ
ไอ้พวกนี้
ให้ผมนวดให้ไหมฮะ
ตื่นเนี่ย
ผมจะคึงไหล่แม่ให้ฮะแล้วก็จะนวดฝ่าเท้าให้ฮะ
<laughs>
นินพี่ดูมั่ง
เอา
ไหนไปดูมดอยู่ตรงไหนนิน
โง่ไหมหมดอ่ะ
ผมหลอกครับผมไม่เห็นอะไรงั้นนะ
<laughs> มึงยังไม่เห็นแล้วพี่นุ่นจะเห็นไหมเนี่ย
แล้วนิน พี่แก่อยู่พี่มองไม่เห็นอะไรงั้นนะ
พี่นุ่นเห็นอะไรลูก นุ่นเห็นอะไรคะ
นี่ไม่เห็นอะไรนี่ เร็วมาก
มันเข้าครัวกันไปแล้วนะพี่นุ่นน้องสองตัว
นี่
โอ้มันไปตะกุยนั่นน่ะกลิ่นเก่ามันนั่นน่ะ
จินเจอรี่
ขาโต๊ะน่ะยังก็ออกศึกมาสัก100 ปีน่ะ
นี่
มันร้องไห้เว้ยมันร้องไห้ทำไมวะมันจะไปขูดขาโต๊ะ
หนู
ลุงนี้ให้แล่แล้วก็เอาเข้าห้องแล้วหน่อยจะได้ไม่
นี่แม่แม่โอโอ น้องไอ้กระจงงเงโอโอ
<laughs>
ไปดูมาโอหนูบ้างเร็วหนูไม่มีที่นอนเนี่ย เจอตัวอะไรไม่รู้เนี่ยน้อง
คนยังไม่กล้านั่งเลยนะกลัวขนตูดจะติดโซฟา
หนูเปิดแล้ว เปิดได้เลย
แมวนี่กลิ้งเลย